ครูหลอดเสียงคำ พาม่วน
แต่ด้วยความสวยและมีเสน่ห์ของนางกากี จึงทำให้ผู้ชายอยากได้นางมาครอบครอง คนเขากล่าวว่ากากีนั้นมากรัก ถ้าประจักษ์ความจริงก็ต้องเห็น นางทอดใจให้ผู้ชายที่จำเป็น จะได้เห็นว่ากากีนี้หลายใจ กากีเหมือนดอกไม้ ถ่ายทอดเรื่องราวและอารมณ์เพลงโดยพระเอกหนุ่มเสียงเด่นเล็กธีรยุทธ ลูกหลานพี่น้องโทนทองร้อยเอ็ดครับ
ใครอยากจะรัก ใครอยากจะดม ใครอยากจะชม นิยมว่าดี โอ้มาลีนี้ใครส่งกลีบให้เจ้ามีรอยช้ำ ใครทำให้เจ้าเฉา หรือกุมราแกล้งมานิยมชมเจ้า มองแล้วพายิ่งเศร้า เจ้าเคยพริ้งเพลา กลับมาอับเฉา เพราะมือคนชม ใครอยากจะรัก ใครอยากจะดม ใครอยากจะชม นิยมว่าดี เปรียบกันดาโสภางามทอง โอ้แม่ทองใจสา มีนามว่ากากี สวยอรชร กลิ่นขจรหอมดังมาลี กำของนางเทวี เจ้างามโสภี แต่ใจบัดนี้เพราะมีอารมณ์ ใจอยากจะรัก ใจอยากจะชม ใจกลับระทม เพราะลมสวา ใจอยากจะรัก ใจอยากจะดม ใจกลับระทม เพราะลมสวา
โดยปฐมบันเทิงศิลป์ ลูกหลานพี่น้องเนาะ อันนี้ท่านเรื่องกากีมาเล่นให้พี่น้องได้เบิ่ง กากีฉากแรกขอกล่าวว่าเว้นใจคุณพระรักนั่งในฝันสู่เมืองกากีน้อยผู้ตัว บ่ฮู้ซ้ำนางนั้นอยู่แดนใดพี่น้องเอ้ย แต่ว่าใจก็ยังคิดหอมนำมองเว้นสองบาท ท้าวสุวรรณน้องพี่ สุวรรณกายพำพร้อมตอนนี้ได้อยู่นำ
สิบนิ้วยอเยียงน้อม จอมธรรมผู้ล้ำค่า คือองค์พระสัมมา ขอบูชาน้อก้อย ประนมน้อมใส่หัว รัตนมวยแก้ว องค์ประเสริฐทั้งสาม ยามสิพรรณนาบท อย่าได้มีเวรต้อง อีกทั้งพ้องนางฟ้าเทวดาทุกที่ ข้าน้ำเมืองกากี มีอยู่หลายหลากล้วนประมวลเบาต่อก่อน อย่าได้มีทุกข์ร้อน บันบอนก่อนแถลง ขอแสดงเป็นเล่นไต่ทานพระองค์ผู้ทรงฟ้า ตามตำราหาไว้นิทานไทยสมัยเก่า ผู้ข้าเป็นเทพเจ้าเนาฟ้าฝ่ายสูง มโนหมายมาดมือ ผู้สาวซื้อกากี หลวงนารีคนงาม โตพี่ชายฝันพอ
ขอแถลงตามข้อบ่ได้ร้องแสดงเรื่อง ฉายาซื่อลือเสียง นามกระเดื่องทั่วเท่า พระองค์เจ้าซื่อสุพรรณ อนุชาเอกทาน ที่ลือยศปรากฏไกล ฤทธิไล่ในสวรรค์กะซาไกลไปแล้ว อยู่ในแถวเมืองฟ้าจตุลาพื้นแผ่น เข้าไกลลาดเป็นแดน ติดนาทีงานกวง คนบ่ได้เที่ยวหา
สุวรรณกาย รองผู้ลา กะลือซาแดนดิน มิตรพยองลมบนกระดังลมหนอเร็วฟ้า โอ้ย พระกายเหลืองคือกำทองขาวมันผุดพอง ฉายาของผู้ข้า สุวรรณลำละพองเอพะนี ติดตามองค์เอกบัน พญาใหญ่ดอกเม็นไต เสด็จไปทางใด กระดังเอเงาหนอเทียมลา บ่มีวางจอมเจ้าหรือไกลกวางเข ยามเสด็จเที่ยวเล่น ประชันสู่หมู่สกา เอหนอ เอ แฟนฟังนี้
พญาบุญธาตุไทยนามว่าเวทไตร เนาอยู่ในชิมพีแท่นทองดงงิ้ว มีพระองค์จอมเจ้าบิดาทั้งองค์แม่ อนุชาผู้น้องสองท้าวว่าวงาม โตข้าพเจ้าเองมีนามอยู่แล้วว่าพญากุเวทไตร ซึ่งอาศัยอยู่ในวิมานชิมพีแห่งนี้ เสด็จพ่อนั่นก็คือเสด็จพ่อไกรลา และก็เสด็จแม่ทิพเน มีพระอนุชาอยู่สองพระองค์นั่นก็คือสุวรรณ และก็สุวรรณกาย น้องหลา
เสด็จพี่พะยะค่ะ สองสามมื้อมานี้หม่อมฉันนั้นสังเกตเห็นเสด็จพี่จิตใจบ่อยู่กับเนื้อกับตัว มันเกิดหยังขึ้นพะยะค่ะเสด็จพี่
สุวรรณเอ้ย สองสามมื้อมานี้พี่เป็นฝันแปลกประหลาดตา พี่ฝันเห็นแม่นางคนหนึ่ง นางมีสิริโฉมอันสวยสดงดงามเลย นางมีนามว่ากากีจะได้กันละเนาะ
กากี กากี
แม่นละเนาะ
เสด็จพี่ ฝันเห็นพระนางกากี ซึ่งเป็นพระมเหสีของพระองค์เจ้าพรหมทัตแล้วบ่พะยะค่ะเสด็จพี่
เพิ่นมีลูกมีผัวแล้ว
บอกอยู่นี่ แม่นางคนที่ชื่อกากีเป็นภรรยาของพญาพรหมทัตว่าเถอะ
ถูกต้องแล้ว พระเดชกา ซุมื้อบ่ค่อยเห็นมันเลยนะ
จังใดก็ตามซ่าง แม่นางคนนั้นได้เข้ามาอยู่ในใจของเราเรียบร้อยแล้ว
อ้าว
สุวรรณกาย เฮ็ดจังใดพี่สิได้นางมาเป็นลูกเป็นเมียนี่แม่
โอ้ย
พี่กินบ่ได้นอนบ่หลับเลย
ว้า
พุ้นเด้ องค์ชายยืนเทอเลอทะล่าอยู่พุ้น ก็เข้ามาหาเพิ่นตาแล้วเพิ่นสิบินหนีก่อน
เฮ้ ไปอยู่มาเลไปขายโรตี ราขายพอดีราคาเย็นไปทำ ไปซื้อเลยสินะ กะย้อนหา กะย้อนที่ดำดำ คนจนมีสิทธิ์ไหมคะ คนจนมีสิทธิ์ไหมคะ มีงานให้ทำไหมคะ มีงานให้ทำไหมคะ ปริญญาไม่มี ปริญญาไม่มี แต่มีหีนะคะ
หนูมีดากนะคะ ดากฟินๆ นะคะ
ว่าเสีย
อุ้ย พากันขายหีโลจักบาท
ไม่ได้ขายหี
พูดหลายองค์ชายจัดการเลย
พยายามจะพากันเบาอย่างเรา
เสด็จพี่ไหมคะ หม่อมฉันขอถวายบังคมเพคะเสด็จพี่ เสด็จพี่เพคะ หม่อมฉันเนี่ยได้ยินว่าพระองค์ทรงฝัน พระองค์เนี่ยจะฝันอยู่ฝันกินแบบนี้บ่ได้นะเพคะเสด็จพี่ หม่อมฉัน วัชรี สวยสวย สดสด นมใหญ่ๆ แบบนี้ เสด็จพี่เนี่ยบ่คิดจะฝันเห็นนะบอกเพคะ
วัชรี เฮ็ดแบบนี้ได้ยังไงกันเหรอ
เสด็จพี่ คนฮักกันก็ต้องเฮ็ดแบบนี้นะเพคะเสด็จพี่ แม่นเลยเพคะเสด็จพี่ พวกมัน
ครูหลอดเสียงคำพาม่วน กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง ให้แน่เด้อ